สวัสดีค่ะ แวะชิมหมูปิ่น เยือนถิ่นไทกะเลิง เนินบ่อทอง ผ้าขาวม้างาม คำขวัญบ้านเนินบ่อทอง หมู่ที่ 16 ตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ดิฉันนางสาวเพ็ญนภา เอกสพัง ผู้ใหญ่บ้านบ้านเนินบ่อทองค่ะ โดยหมู่บ้านของเราได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันดังนี้ค่ะ 1. ครัวเรือนปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่าย 2. มีการรวมกลุ่มทำอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ 3. มีครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนในชุมชน 4. ใช้หลักมีเหตุผลใช้จ่ายอย่างพอประมาณและมีภูมิคุ้มกัน โดยสร้างรายได้หลายทางไม่พึ่งอาชีพเดียว วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านมารับชมกิจกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเนินบ่อทอง ดังนี้ค่ะ ด้านที่ 1 การส่งเสริมประชาชนให้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ เราส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้ทุกครัวเรือนปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อย 30 ชนิด เพื่อลดรายจ่าย จากเดิมต้องซื้อผักจากตลาดวันละ 30-50 บาท ทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายลดลง เหลือไม่เกิน 10 บาทต่อวัน การส่งเสริมเลี้ยงไก่ เป็ด ปลาดุก เพื่อเป็นอาหารลดค่าใช้จ่าย และสามารถนำไปขายในชุมชน การแปรรูปผลผลิตเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม เช่น หน่อไม้ดอง มะม่วงกวน แหนม ปลาร้าบอง และปลาแห้ง มีป่าไม้ชุมชน 51 ไร่ ซึ่งอุดมไปด้วยเห็ด หน่อไม้ และมีห้วยบ่อน้อย 390 ไร่ ซึ่งมีสัตว์น้ำจำนวนมาก สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เรามุ่งเน้นการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้มีความยั่งยืนโดย เราได้จัดตั้งธนาคารขยะชุมชน คัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง สามารถลดขยะในหมู่บ้านได้กว่า 1,500 กิโลกรัม รายได้จากการขายขยะรีไซเคิลรวมกว่า 6,000 บาทต่อเดือน โดยปันผลกำไรร้อยละ 5 มาทำนุบำรุงวัด ลดการใช้สารเคมี โดยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านเนินบ่อทอง ผลิตปุ๋ยชีวภาพให้สมาชิกในกลุ่ม ใช้ในทางการเกษตรและจำหน่ายให้คนในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียงในราคาถูก มีการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว มีถนนกินได้บริเวณรอบหมู่บ้าน มีวัดประชารัฐสร้างสุข ร่วมโครงการปลูกกล้วยตานีตามแนวทางส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนครพนม จากใบตองกล้วยธรรมดาสู่มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ต้นเงิน ATM ข้างบ้าน ต้นบำนาญในสวน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม คนในชุมชนมีการปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำ เช่นการทำบุญใส่บาตรทุกเช้า การสวดมนต์ไหว้พระ ทำวัตรเย็นทุกวันพระ 8 ค่ำและ 15 ค่ำ คนในหมู่บ้านมีการแบ่งปันอาหาร สร้างความเอื้ออาทรให้แก่กันและกัน ทำให้เกิดความมีน้ำใจ และมีความสัมพันธ์อันกลมเกลียวแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ชาวบ้านเนินบ่อทอง มีการปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำ มีการแบ่งปัน ร่วมกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา มีการออกกำลังกายและเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง อันมีครัวเรือนเข้าร่วมครบ 100% ที่ 2 มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ 1. มีคณะกรรมการหมู่บ้าน หัวหน้าคุ้ม ประธานกลุ่มองค์กร กลุ่มอาชีพ ร่วมขับเคลื่อนชุมชนตามภารกิจบทบาทหน้าที่ มีกฎระเบียบของหมู่บ้าน มีการประชุมทุกเดือน เพื่อแจ้งข่าวสารหัวข้อราชการต่างๆ ให้ประชาชนทราบ พร้อมแก้ไขปัญหาร่วมกัน 2. ใช้ข้อมูลจปฐและกชช2ค เป็นเครื่องมือในการวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน ใช้วิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการ 3. มีแผนชุมชนที่ผ่านการจัดทำเวทีประชาคม เพื่อให้ได้ข้อมูลจากทุกภาคส่วน เกิดการมีส่วนร่วม และสร้างการรับรู้ของประชาชนในหมู่บ้าน 4. มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการชุมชน คือ ระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ การใช้สื่อโซเชียลในการประชาสัมพันธ์ เช่น LINE Facebook วิทยุชุมชนของกรมการปกครอง 5. รับฟังเสียงคนทุกกลุ่ม เช่น ผู้หญิง คนพิการ เยาวชน ผู้สูงอายุ ให้มีส่วนร่วม วางแผนและตัดสินใจ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผลประโยชน์ กองทุนชุมชนที่ขับเคลื่อนตามหลักธรรมาภิบาลจำนวน 7 กองทุนดังนี้ กองทุนหมู่บ้านบ้านเนินบ่อทอง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเนินบ่อทอง ตลาดนัดชุมชน ประปาหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชนผ้าฝ้ายทอมือบ้านเนินบ่อทอง วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านเนินบ่อทอง จัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์จากกองทุนชุมชนจำนวน 10 ครั้งขึ้นไป ที่ 4 มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเนินบ่อทองอยู่ในระดับ 1 ระดับมั่งมีศรีสุข และผลคะแนนปรอทวัดความสุขอยู่ที่ 94 คะแนน ได้ระดับอยู่เย็นเป็นสุข ที่ 5 มีโครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ หรือเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน คือ 1. ธนาคารขยะรีไซเคิล ลดปัญหาขยะในชุมชนและสร้างรายได้เสริม 2. ตลาดนัดพอเพียง เสริมสร้างวัฒนธรรมการแบ่งปัน ลดการพึ่งพาตลาดภายนอก 3. แปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ครัวเรือนพึ่งพาตนเองได้ และสามารถถ่ายทอดความรู้สู่รุ่นต่อไป 4. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ลดหนี้นอกระบบ ส่งเสริมวินัยทางการเงิน 5. ออกแบบเครื่องจักสานจากข้องธรรมดาเป็นตุ้มจับกบ เพื่อให้จับกบได้ง่ายขึ้น และเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น บ้านเนินบ่อทองไม่ได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงแค่ในเอกสาร แต่เราทำจริงในชีวิตจริง เราเริ่มจากครอบครัว เป็นกลุ่ม เป็นชุมชน และตั้งใจจะเป็นแบบอย่างให้กับหมู่บ้านอื่นต่อไปอย่างยั่งยืน เราไม่ได้หวังชนะเพื่อตนเอง แต่เราหวังจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกหลานในชุมชนนี้ต่อไปในอนาคต